ขอเดียวนะ
มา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  เก็บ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 
นักเรียนทำความเคารพ
อ้าว สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้ครู จะมาแนะนำ สมาชิกห้องของเรานี่ ได้มีสมาชิกย้ายมาใหม่คนหนึ่งเดี๋ยวให้สมาชิกที่มาใหม่นี่บอกชื่อ ว่ามาจากโรงเรียนไหนเอาเชิญ แนะนำ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์ อุปทศ ชื่อเล่นชื่อมาร์ค ย้ายมาจากกรุงเทพมหานครครับ
อ้าว อ้าวมีที่นั่งให้สมาชิกใหม่ของเราไหม อ้าวตรงไหน เออเอาตรงนั้นไป อ้าวเดี๋ยววันนี้ก่อนเรียนนะครับครูจะให้เขียนตามคำบอกก่อนสักสิบคำ อ้าวนักเรียนเตรียมเขียนตามคำบอก อ้าวพร้อมยัง อ้าวคำที่หนึ่ง คำที่หนึ่งนะครับกระยาศาสตร์ กระยาศาสตร์ อ้าวหลังจากที่ครูให้เขียนตามคำบอกไปแล้วสิบคำใช่ไหมอ่าทีนี้เราจะมาสรุปคะแนนกัน อ่ามาสรุปคะแนนว่าคะแนนเต็มสิบนี่ ใครได้เต็มมีไหม
ผมครับ
โอ้มีคนได้เต็มด้วยครับปรบมือให้เพื่อนหน่อย สำหรับชั่วโมงนี้ครูก็ขอพบนักเรียนเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
นักเรียนทำความเคารพ นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนการเรื่อง การแยกตัวประกอบของพหุนามนะครับต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนครับเมื่อมาถึงตรงนี้แล้ว มีใครทราบบ้างว่าตัวเลขตรงนี้คืออะไรครับ
ใช่หนึ่งไหมครับ
อ่าหนึ่งนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องทุกคนปรบมือให้เด็กชายมาร์คหน่อยครับ อันนี้เป็นหนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ สัปดาห์หน้าเราจะมีการสอบกลางภาคกันนะครับ ให้นักเรียนทุกคน ไป อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนนะครับ เพื่อเตรียมตัวสอบในสัปดาห์หน้าครับอ้าวสำหรับวันนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ
นักเรียนทำความเคารพ
จะสอบกลางภาคแล้วไม่อ่านหนังสือกันบ้างเลยเหรอ
ไม่อะชิวๆ
สวัสดีครับ เอาที่ครูเรียกพวกเธอทั้งสามคนมาเนี่ยก็คือ ครูที่มีเรื่องที่จะ แนะนำตักเตือนพวกเธอนะในเรื่อง การแสดงออกพฤติกรรมของพวกเธอเนี่ย ว่าพวกเธอสามคนมีนิสัยชอบ ก้าวร้าวคนอื่น โดยเฉพาะเพื่อน นะอันนี้ครูก็ ว่าการแสดงของพวกเธอนี่มันมันดูแล้วมันยังต้องปรับปรุงแก้ไขนะเป็นที่ ยังไม่ถูกต้องยังไม่ถูกระเบียบวินัยเท่าไหร่นะชอบก้าวร้าวคนอื่นมันจะแล้วก็มันส่งผลถึงการเรียนของนักเรียนด้วยนะสำหรับวันนี้ครูก็ขอ ตักเตือนพวกเธอไว้แค่นี้
เฮ้ยเมื่อเช้านี้เราเจอตักเตือนพฤติกรรมนะ การเรียนด้วยเราควรทำยังไงดีวะ
งั้นพวกเราก็ให้ไอ้มาร์คช่วยติวหนังสือให้ดิ
ก็ดีเฮ้ยไปเป้า
ถ้าพวกนายจะไปก็ไปเลยเราไม่เอาด้วยหรอก
โอเค
มาร์ค
มีอะไรหรอ
ช่วยติวข้อสอบให้เราหน่อยดิ
ได้ดิมาเลย
มาเดี๋ยวเราสอนให้
มาร์คคนนี้ทำยังไงหรอ
อ๋อกลับเศษเป็นส่วนกับหารเป็นคูณไง
อ๋อเข้าใจแล้ว
เฮ้ยเป็นอะไรวะ เรากังวลเรื่องผลการเรียนนิดหน่อยวะ พอดีใกล้จะสอบปลายภาคแล้วเราจะทำไงดีวะ
ไม่เป็นอะไรเดี๋ยวเราติวให้เอาไหม
จริงดิขอบใจนะ
งั้นเราไปอ่านหนังสือกันเถอะ
นักเรียนดีเด่นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ เด็กชายธีรพัฒน์กุดขุนทศ